ตัวเล็กเผ็ดเกินต้านเปิด 6 ชายคนดังเอวบางร่างเล็ก เรียกได้ว่าแต่ละคนเอวบางตัวเล็กไม่แพ้สาวๆ แถมยังพกความมั่นใจกล้าที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่เผยให้เห็นเอวเพียงแค่ไม่กี่นิ้ว แต่ยังคงสเต็ปความเผ็ดนิดๆ จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันได้เลยจ้า อันดับที่ 6 เจมส์ธีรดล เปิดกันที่นักแสดงชายร่างเล็กมากฝีมือ และเป็นอีกแฟชั่นนิสต้า โดยเจ้าตัวมักจะออกมาโพสต์ภาพในลุคแฟชั่นหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ บอกเลยว่าตัวเล็กเผ็ดพริกขี้หนูที่สร้างความฮือฮาไม่น้อยกับการออกมาโพสต์ภาพสวมชุดครอปเผยให้เห็นเอวบางเพียงแค่ 24 นิ้วเท่านั้น บอกเลยว่าแซ่บมาก อันดับที่ 5 นินจาจารุกิจ กับนักร้องและหัวหน้าประจำวงโฟมิกซ์และเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวที่เป็น LGBTQ แต่เห็นแบบนี้แล้วเจ้าตัวเป็นคนที่กล้าแสดงออกจัดเต็มทุกลุคทุกแฟชั่น ยิ่งเวลาโชว์เอวบางที่ไม่แพ้ผู้หญิงเอาคะแนน 10 10 10 ไปเลยละจ้า เรียกได้ว่ามั่นใจในตัวเองกันแบบสุดๆ อันดับที่ 4 กันอรรถพันธ์ เป็นอีกนักแสดงวัยรุ่นหน้าใส เอวบางร่างเล็ก บอกเลยว่าแซ่บเกินต้านมากๆ ถึงจะตัวเล็กแบบนี้ บอกเลยว่าเผ็ดพริกขี้หนู ยิ่งเวลาโชว์หุ่นแซ่บๆ บอกเลยว่าทำเอาเหล่า FC ใจละลายกันเลยละจ้า อันดับที่ 3 เอิร์ธ กัสมนนัทต่อกันที่นักแสดงหนุ่มเหนือแจ้งเกิดกับซีรีส์วายและเป็นที่น่าจับตามองอีกด้วย บอกเลยว่าเป็นอีกดาราชายหน้าหวานและเอวบางร่างเล็ก แต่ว่าเผ็ดเกินต้านที่แต่งลุคไหนก็รอดไปซะหมดด้วยความที่น่ารักหวานๆเลยคว้าหัวใจเหล่าบรรดา FC ยิ่งเวลาเจ้าตัวโพสต์ภาพเผยให้เห็นเอวนิดๆทำเอาเหล่าแม่ๆก็พร้อมที่จะเทใจให้แล้วล่ะจ้า อันดับที่ 2 พีพีกฤษฏ์นักร้องและนักแสดงหน้าใสเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง นอกจากจะมีความหล่อบวกกับความหน้าหวานแม้ว่าจะเป็นผู้ชายตัวเล็กแต่ความเผ็ดนั้นก็ไม่แพ้ใคร แถมกระแสก็ฮอตเกินต้านเพราะไม่ว่าหนุ่มพีพีจะออกงานหรือในวันสบายๆรวมไปถึงเล่นมิวสิกวิดีโอแต่ละเพลงนั้นเจ้าตัวก็จัดเต็มทุกแฟชั่น กล้าที่จะออกมาโชว์สรีระเอวเล็กบอกเลยว่าตาชมากทำเอาเหล่า FC กรี๊ดกันทั่วหน้าลงรูปทีไรแฟนๆแห่กดไลค์รัวๆกันเลยละจ้า อันดับที่ 1 แบมแบม กันพิมุก นักร้องสุดฮอตขวัญใจสาวๆ เห็นเป็นหนุ่มล่ำเล่นกล้ามแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นเอวของเจ้าตัวบางมาก ยิ่งเวลาขึ้นคอนเสิร์ตออกสเต็ปแดนซ์เผยให้เห็นเอวบางไม่เกิน 30 นิ้วทำเอาเหล่า FC กรี๊ดกันสนั่น หรือแม้แต่เวลาลงรูปก็กวาดยอดไลค์ได้ถล่มทลายฮอตเกินต้านเลยจริงๆ